ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้รักความเป็นธรรมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ก็ ที่จริงก็ มันก็ถ้าเป็นเวลาภาคปกติก็ดึกพอสมควรนะฮะแต่ว่าก็มี ผู้ปราศัยอีกอยู่มีอยู่อีกนะฮะผมก็เลยขอรัดคิวมาหน่อย พี่น้องที่เคารพครับ หลายท่านที่พูดถึงปวช หลายท่านที่พูดถึงว่าคดี ที่พรรคประชาธิปัตย์ทำความชั่วความเลวระยำคดโกงกินเงินภาษีประเทศชาตินั้นมันมากมายมหาศาลสุดที่จะคณานับหลายท่านพูดมาหลายวันหลายครั้งต่อหลายครั้งผมต้องขอแหวกแนวหน่อย สิ่งที่ผมได้เกริ่นเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ ว่านี่คือแผนยุทธศาสตร์ยุทธวิธีในการที่จะล้มนายกของประชาชนนี่คือยุทธวิธีในการที่จะล้มนายกที่มาจากการเลือกตั้งระบอบประชาธิปไตย พี่น้องครับ เอกสารในมือผมนี้นะครับ ผมจะขอกล่าวย้อนหลังอีกสักนิดหนึ่งเพราะว่า บุคคลผู้นี้ถือจะว่าเป็นผู้วิเศษก็ว่าได้ ท่านนี้คืออดีตท่านด็อกเตอร์นายกทักษิณครับพ่อแม่พี่น้องครับ มันเป็นแผนลับนะครับในการโค่นล้ม รัฐบาลท่านนายกทักษิณนะครับ แผนลับล้มนายกทักษิณมีบันไดสี่ขั้นนะครับ คือหลอกให้ยุบสภา ลอบฆ่าวางระเบิดเครื่องบินและหลายครั้งและสุดท้ายก็คือคาร์บอม นอกจากนั้นก็ขั้นต่อมาก็คือปฏิวัติยึดทรัพย์ทักษิณ สี่หมื่นหกพัน ล้านครับพ่อแม่พี่น้อง ขั้นที่สี่ก็คือจับกุมเพื่อในการจับยัดคุกครับพ่อแม่พี่น้องครับ หวังในการที่จะไปเก็บท่านนายกทักษิณในคุกในเรือนจำครับ นี่คือแผนล้มท่านนายกทักษิณครับ และนอกจากนี้ก็จะมีเป็นการที่ว่าโจมตีโดยมีกลุ่มว่ามีขบวนการที่วางแผนกันไว้ก็คือพวกพันธมิตรคือมือปืนรับจ้างของพวกกบฏพันธมาร นักวิชาการอำมาตย์พรรคประชาธิปัตย์ทหารเผด็จการและองค์กร เอ็น จี โอ หรือเขาเรียกว่าองค์กรเอกชนพี่น้องครับเหล่านี้แหละครับร่วมกันโจมตีรัฐบาลของนายกทักษิณนี่ผมต้องขอกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องเสร็จแล้วพอมาเที่ยวนี้ถึงนายกทักษิณไม่ได้กลับมาบริหารประเทศชาติแต่ก็ยังถือว่าในตระกูลชินวัตรยังมีพิษสงและยังมีศักยภาพในการบริหารประเทศชาติจนพวกมันอดไม่ลนทนไม่ได้จะต้องหาวิธีการกำจัดอีกครั้งหนึ่ง นี่คือเขาเรียกว่าอาฆาตพยาบาทข้ามปีข้ามทวิภพก็ว่าได้ ใช่ไหมพี่น้องครับ มันไม่มีที่สิ้นสุดเราจะเห็นว่าพรรคประชาธิปัตย์พูดแต่ละครั้งแต่ละคนเนี่ย เดี๋ยวก็ทักษิณโกงชาติโกงบ้านโกงเมืองเดี๋ยวก็ทักษิณหนีโทษ อะไรต่างๆนานาครับพ่อแม่พี่น้องทักษิณทำผิดกฎหมายบ้างอย่างโน้นอย่างนี้ทุกสิ่งทุกอย่างก้าวไม่พ้นทักษิณและเพื่อต้องการทำลายทักษิณแล้วยังไม่พอยังมาทำลายนายกยิ่งลักษณ์อีกด้วยใช่ไหมพี่น้องครับ นี่คือขั้นตอนต่างๆที่ผมรวบรวมมาแบบย่อๆเพื่อที่จะมาอธิบายขยายความให้พี่น้องได้ฟังกันให้ได้เข้าใจต่อไปนี้โปรดฟังว่าเขามีการวางแผนเป็นขั้นกันตอนและมีการเตรียมองค์กร ของบุคลากรของเขาตามหน่วยงานต่างๆเยอะแยะไม่ว่าในศาลไม่ว่า โดยเฉพาะ ตรงที่มันเยอะก็คือพื้นที่เจ้าของพื้นที่ก็คือกทมกรุงเทพมหานครนั่นไงเล่า เพราะมันเป็นศูนย์รวมของการที่จะมีการ เขาเรียกว่าเป็นศูนย์บัญชาการของการ ราชการทุกหน่วยงานพี่น้องที่เคารพครับ องค์กรอิสระโปรดฟังไว้ นี่มันก็คือริ้วล้อของพวกอำมาตย์ชาติชั่วและมันก็เป็นริ้วล้อพวกลูกน้องพวกเผด็จการที่มันแต่งตั้งกันขึ้นมาเพราะมันไม่ได้โปรดเกล้าจากพระเจ้าแผ่นดินใช่ไหมพี่น้องครับ เรารู้ว่าแผนการล้มรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์โปรดฟังดังนี้ โดยเฉพาะแผนการของพวกอำมาตย์และเผด็จการและอำนาจนอกระบบหนึ่งต่อต้านขัดขวางนโยบายของรัฐบาลทุกเรื่อง พี่น้องครับโดยเฉพาะนโยบายการแก้การบริหารงานน้ำของรัฐบาลโดยเฉพาะตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำมันเอาไปยื่นต่อศาลปกครองงบประมาณสามแสนกว่าล้านเลยไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำได้ใช่ไหมพี่น้องครับ และล่าสุดกำลังที่จะเอานโยบายเรื่องข้าว การโครงการจำนำข้าวซึ่งพรรคประชาธิปัตย์ให้เกวียนละ ห้าพัน อย่างมากไม่เกิน แปดพัน แต่พรรคเพื่อไทยหรือท่านนายกทักษิณเคยให้รับการจำนำประกันราคาข้าวมาแล้วเกวียนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทใช่ไหมพี่น้องครับ นอกจากนั้นข้อที่สองก็คือด้านกฎหมายทุกฉบับค้านกฎหมายทุกฉบับพ่อแม่พี่น้องครับคัดค้านหมดไม่ว่ากฎหมายเพื่อในเกิดการปองดองภายในประเทศสร้างสามัคคีสมานฉันท์กันให้เกิดขึ้นไม่ต้องไปแยกสีแยกเหล่าแยกพรรคแยกพวกพี่น้องครับประชาชนประเทศไทยมันถึงเวลาจะต้องสร้างความปองดองสามัคคีกันเพื่อเกิดการพัฒนาประเทศชาติ ถ้ามันทะเลาะกันอยู่อย่างนี้ไม่มีทางพัฒนาประเทศชาติได้สิ่งที่แน่นอนที่สุดโดยเฉพาะมันค้านกฎหมายปองดองแล้วยังไม่พอกฎหมายนิรโทษกรรมก็คือกฎหมายปองดองนั่นแหละครับพ่อแม่พี่น้องครับ และนอกจากนั้นพ่อแม่พี่น้องครับผมจะยกตัวอย่างไปเรื่อยๆข้อที่สามพยายามทำลายผลงานของท่านนายกทักษิณยิ่งลักษณ์เพื่อให้หมดไปจากความทรงจำของประชาชนท่านนายกทักษิณพยายามสร้างสินค้าโอท็อปนะ พี่น้องครับโอท็อปย่อมาจากอะไรโอนี่แปลว่า one ตำบล one product โอท็อปนี่ย่อมาจาก one ตำบล one product เพราะฉะนั้นสินค้าหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลจึงเกิดจากมันสมองและภูมิปัญญาพี่น้องชาวบ้านและมันสมองของท่านนายกทักษิณในการที่จะหาเงินโดยที่เราไม่ต้องไปหาที่อื่นเลยใช้ภูมิปัญญาพี่น้องชาวบ้านนี่แหละทำสินค้ามาขายก้อนหินมาแต้มสีสันหน่อยเอาไปขายในตลาดได้เงินได้ทองมาใช่ไหมพี่น้องครับ นี่คือมันสมองภูมิปัญญาชาวบ้านและสามารถเอาเงินมาใช้หนี้ ไอ เอ็ม เอฟ ได้ใช่ไหมพี่น้องครับ นอกจากนั้นพ่อแม่พี่น้องครับเขาพยายามที่จะในยุคของอภิสิทธิ์โปรดสังเกตเขาไม่พยายามหาตลาดให้ สินค้าโอท็อปเนี่ยจะไม่รู้จะไปขายที่ไหนแล้วพอไปบอกว่ารัฐบาลช่วยหาตลาดให้หน่อย ไม่สนกูไม่สนใจไม่ใช่โครงการของกูมึงเฉยๆเลยเอกกระทรวงพาณิชย์มึงไม่ต้องมายุ่งมัน มันกระซิบกระซาบกันไว้มันสั่งกันไว้อย่างนี้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ มันบอกว่า ไอ้พวกผลงานทักษิณเนี่ยนะให้มันจบจบเก่งๆไปเถอะอย่าไปช่วยเหลือทางการตลาดมันเลยมันเตรียมไว้อย่างนี้ครับพ่อแม่พี่น้องครับผมรับรู้มาเรื่องสารพัดอย่างนอกนั้นก็คือข้อที่สี่ใส่ร้ายกล่าวหายื่นฟ้องสารพัดเรื่องไม่ว่าจะเรื่องการเลือกตั้งสสไม่ว่าจะเรื่อง การจำนำโครงการจำนำข้าวที่กำลังฮอตๆกันอยู่ในขณะนี้และก่อนหน้านั้นก็มีการยื่นให้มีการ เลือกตั้งเป็นโมฆะ ในตั้งวันที่สองแต่เผอิญพรรคเพื่อไทยก็ไปยื่นเหมือนกันมึงนั่นแหละต้องการล้มรัฐธรรมนูญมึงสมควรถูกยุบพรรคผลที่สุด ศาลว่ายังไงครับพ่อแม่น้องเฮ้ยเจ้ากันนะเรื่องนี้เจ้ากันไปเลยนะไม่ต้องนะกูไม่พิจารณาของประชาธิปัตย์ด้วยกูก็ไม่พิจารณาของมึงด้วย แปลว่าเจ้ากันไปเลยหนูสินี่เราตามพวกมันทันนะใช่ไหมพี่น้องครับ พอตามทันมันบอกว่าเจ้ากันไปนะไม่ต้องยุ่งเลย เนี่ยเรื่องอย่างนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับมันต้องชนมันเลยนอกจากนั้นพ่อแม่พี่น้องครับ มันเป็นการชุมนุมประท้วงอย่างต่อเนื่องยาวนานรุนแรงโดยใช้อาวุธสงครามมีการปาระเบิดใส่พี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์และมีการยิงปืนไปทุกวี่ทุกวันและผลงานที่มันสร้างขึ้นก็คือทุกวันทุกวันนั่นแหละครับพ่อแม่พี่น้องครับวางระเบิดพวกเดียวกันเองเพื่อที่จะใส่ร้ายรัฐบาล ใช่ไหมพี่น้องครับ นอกจากนั้นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ มีการปลุกระดมโน้มน้าวหลอกชาวบ้านให้หลงเชื่อตามทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องโน่นนะฮะเรื่องยางราคายางพี่น้องครับผมขอกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องว่า ยางนี่นะเกษตรกรชีวิตของการทำสวนยางเนี่ยมันไม่มีจน ต้นยางขึ้นมาปุ๊บพอต้นขนาดประมาณนี้ประมาณขนาดนี้ กรีดยางได้แล้วยางน้ำยางไหลแล้วพอไหลไปก็กรีดไปเรื่อยๆทุกวี่ทุกวันจนอายุต้นยางนี่สามสิบปีสามสิบปีต้นไม้ตายยืนต้นเพราะยางมันหมดกรีดไม่ไหวแล้วต้นมันใหญ่แต่พอต้นยางตายแล้วเงินเราสะสมไปมาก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 ทุกวันทุกวันมันเยอะมากพอแล้วมันไม่ได้จนหรอกเสร็จแล้วเป็นยังไงต้นไม้ต้นยางยืนต้นตายยืนต้นเสร็จ เอาไปขายเป็นเฟอร์นิเจอร์ได้ เห็นไหมล่ะครับพ่อแม่พี่น้องครับกิ่งก้านสาขาเอาไปทำเอาไปทำถ่านเผาถ่านได้เอาถ่านไปขายในตลาดไปทำถ่านหุงต้มใช่ไหมพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าคนทำอาชีพสวนยางมันจะจน แล้วเขาก็มองบอกว่ารัฐบาลก็บอกว่ามันมีการเรียกร้องมาเอาช่วยเหลือมันหน่อยไอ้พวกนี้ไม่จนนะมันมันมันน่าจะเป็นคนที่ไปกรีดยางลูกน้องมันก็ช่วยเหลือพวกนี้เสร็จแล้วมันก็ไม่พอต้องประกันราคายางด้วยเท่านั้นเท่านี้ให้แปดสิบบาทไม่พอเจ้าต้องการได้ร้อยร้อยหนึ่งร้อยร้อยยี่สิบอยู่นั่นน่ะ ปรากฏว่ามีการเผารถตำรวจหลายสิบคันนะครับพ่อแม่พี่น้อง ไล่กระทืบตำรวจและเอาน้ำกรดมาสาดตำรวจด้วยระดับผู้กำกับโดนที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ใช่ไหมพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า พรรคประชาธิปัตย์ปลุกระดมโน้มน้าวหลอกประชาชนให้หลงตามทุกเรื่องเพื่อสร้างความวุ่นวายให้ประเทศชาติต้องการในการล้มรัฐบาลข้อต่อไปกล่าวแอบอ้างสถาบันโดยใช้ตาสัญลักษณ์ประจำชาติเต็มร่างกายไปหมดเลยแต่แอบธงหายเหวแม่งอยู่เต็มทั้งหัวด้วยตรงที่หมวกด้วยตรงที่บังหูด้วยนะแล้วก็เสร็จแล้วตรงที่คอด้วยโอ้โหไม่รู้จะอีปีมันเลยเปล่าไม่รู้ นะฮะใช่ไหมพี่น้องครับ มันทำลายตาสัญลักษณ์ของประเทศชาติของเราไอ้พวกบ้าหาหวยเนี่ย มันเอาตาสัญลักษณ์ที่เป็นธงไตรรงค์เนี่ย ซึ่งสีแดงสีขาวสีน้ำเงินสีแดงหมายถึงชาติ สีแดงหมายถึงชาติคือประชาชนในชาติสีขาวหมายถึงศาสนานะครับสีน้ำเงินหมายถึงองค์พระมหากษัตริย์ ชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์เพราะฉะนั้นมันเอาไปประดับร่างกายเป็นแฟชั่นไปเลยสวยงามมันบอกอย่างเงี้ย แล้วกูก็รักชาติมากจนน้ำลายไหลเยิ้มเลยแต่ละตัวโอ้โหมันจะบ้าอะไรกันนักกันหนาใช่ไหมพี่น้องครับ นอกจากนั้นมันยังพยายามเรียกร้องให้ทหารทำการรัฐประหารซึ่งเป็นเคยเป็นสูตรสำเร็จที่เคยใช้มาแล้วเวลาที่ก่อความรุนแรงสร้างความรุนแรงกันขึ้นมากล่าวหารัฐบาลและเสร็จแล้วก็ทหารก็เฮิมเฮิมเฮิมเฮ้ยอย่ารุนแรงนะอย่ารุนแรง โดยเฉพาะไอ้ยุทธตาเข ไอ้ตู่ตาเขใช่ไหมพี่น้องครับ แหมเพื่อนผมนะเอ้ยสมศักดิ์มึงอย่าไปยุ่งนะเว้ย ไอ้ตามันเขอย่างนี้นะมันยิงปืนแม่น เอ้ยทำไมมันแม่นวะธรรมดาตาคนเรามันจะต้องตรงไปเลยมันถึงจะแม่น เฮ้ยตาเขมันแม่นนะแม่นยังไงวะ เพราะว่าตาข้างหนึ่งมันไม่ขยิบลงไปเลย มันไม่รีลงไปเลยใช่ไหมพี่น้องครับมันสามารถยิงเปี้ยงไปเลยมันตรงไปเลยเนี่ยแน่มันว่าอย่างนั้นเออชื่อกูเชื่อมึงวะ <laughs> มันบอกว่าอย่าไปยุ่งกับไอ้ตู่ตาเขอย่างเงี้ย และนอกจากนั้นนะครับพี่น้องครับ มันยังใช้องค์กรอิสระเพื่อในการเป็นริ้วล้อถ้ามีการปฏิวัติไม่สำเร็จมันใช้องค์กรอิสระอย่างตัวเฮียเนี่ยที่อยู่ปปชเนี่ยจากที่เรียกว่าสำนักงานปราบปรามการทุจริตแห่งชาติในวงราชการแล้วยังไม่พอมันต้องกลายเป็นกลุ่มสำนักงานปกป้องคนชั่วใช่ไหมพี่น้องครับมันถึงจะถูก เพราะมันรวมกลุ่มรวมแก๊งกันในการปล้นเงินประชาชนไป แล้วโดยเฉพาะ ความเสียหายจากบลส หกแสนกว่าล้านถึงแปดแสนล้านพ่อแม่พี่น้องครับ โดยเฉพาะบลสเนี่ยเขาทำยังไง เปิดบริษัทสินทรัพย์กันขึ้นมาบริหารสินทรัพย์อสังหาริมทรัพย์และสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์คือทรัพย์ที่เคลื่อนที่ไม่ได้อย่างบ้านอย่างที่ดินอย่างนี้เป็นต้นผมยกตัวอย่างส่วนสังอสังหาริมทรัพย์ก็ส่วนสังหาริมทรัพย์คือทรัพย์ที่เคลื่อนที่ได้รถยนต์บ้างนะครับอย่างนี้เป็นต้นเสร็จแล้วเป็นยังไงครับพ่อแม่พี่น้องครับมันเอามารวมกันปุ๊บพรรคประชาธิปัตย์นักการเมืองเฮ้ยรถเบนซ์คันไหนว่าสวยๆเฮ้ยที่ดินที่ไหนแปลงไหนสวยๆอยู่กลางใจเมืองที่ดินราคาแพงๆเฮ้ยเอามาเว้ยเฮ้ยตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นบ้านหลังนั้นสวยๆเลยโหยังกับวังเลยเอาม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 า มันเอาไปหมดแล้วครับพ่อแม่พี่น้องถ้าจะเปรียบเทียบเหมือนเราไปตีผึ้ง ไปตีผึ้งปุ๊บเฮ้ยกินหัวน้ำมันก่อนเว้ยมันมีน้ำหวานใช่ไหมผึ้งมันมีน้ำหวานนะเขาเรียกว่าหัวน้ำมันน้ำหวานนี่มันอร่อยผึ้งแล้วเสร็จแล้วปรากฏว่า ไอ้ส่วนน้ำหวานมันหายไปหมดแล้วเพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์มันกินไปหมดแล้วใช่ไหมพี่น้องครับ ส่วนปปชที่เราทวงถามนี่เฮ้ยว่ายังไงคดีปลสเสียหายไปเยอะแยะมึงไม่สนใจพิจารณาส่วนคดีโครงการจำนำข้าว พอพรรคประชาธิปัตย์กล่าวหาแป๊บเดียวมึงเอาออกมาขึ้นพิจารณาข้ามวันข้ามคืนเสร็จแล้วมึงกำลังที่จะยัดเยียดข้อกล่าวหาให้นายกให้นายกของพวกกูใช่ไหม ใช่ไหมพี่น้องครับและอย่างนี้มันถูกที่ไหนวะเนี่ยแล้วมึงเอาไปไหนหมดเอกสาร เอกสารไม่อยู่แล้วพี่แล้วเอาไปไหนหมดไอ้วิชามหาคุณ มันมันหายไปตามน้ำแล้วพี่น้ำประเทศไหนน้ำมาเมื่อไหร่ น้ำปีห้าสี่พี่แล้วมึงอยู่ตรงนี้นะแม่ปีห้าสี่อยู่ตรงนี้ครับ พี่น้องมองไปว่า อาคารมันสูงไหม มันขึ้นมันเนินสูงไหมถ้ามันท่วมไปในห้องเก็บเอกสารหนึ่งเจตนาที่มึง ไม่สามารถในการที่จะเอาเอกสารหลบน้ำได้ นี่ก็คือว่า มึงจะต้องมีความผิด สองก็คือถ้าน้ำมันท่วมถึงขนาดนั้นพวกนี้อยู่ไม่ได้ห้องข้างล่างตายหมดแล้วใช่ไหมพี่น้องครับ มันจึงเป็นไปไม่ได้สอบถามเลยว่าพื้นที่น้ำมันขึ้นกี่เซน ใช่ไหมพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นถ้ามึงบอกว่าเอกสารมันหายเกี่ยวกับคดีปลสซึ่งเสียหายมากมายต่อประเทศชาติ มึงสมควรได้รับโทษด้วย เพราะมึงเข้าข่ายในการที่จะร่วมหัวกันโกงเงินภาษีประชาชนโกงทรัพย์สินของประเทศชาติ มึงต้องถูกดำเนินคดีใช่ไหมพี่น้องครับหนึ่งข้อหาหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่สองร่วมหัวกันโกงทรัพย์สินของประเทศชาติโกงมึงนั่นแหละสรุปแล้วมึงนั่นแหละโคตรที่จะทุจริตโคตรที่จะโกงเลยใช่ไหมพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นมึงอย่าไปกล่าวหาแต่คนอื่นไอ้พวกชาติชั่ว พี่น้องที่เคารพครับขณะนี้มันกำลังที่จะ กล่าวร้ายท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นนายกที่มาจากการเลือกตั้งของพ่อแม่พี่น้องโดยให้ไอ้พวกชาติชั่วนี้เป็นคนกล่าวหาแล้วจะยื่นสำนวนต่อศาลศาลก็จะฟันดีดาโป๊ะนายกหมดตำแหน่งหน้าที่เสร็จแล้วเป็นที่มาที่ไปว่าจะพรรคเพื่อไทยจะต้องถูกยุบพรรคนักการเมืองจะต้องถูกเว้นวรรคทั้งสี่ปีห้าปีใช่ไหมพี่น้องรัฐบาลเจ๊งกันไปเลยและเมื่อนั้นละประเทศชาติประเทศชาติจะต้องนองเลือดแน่นอน ใช่ไหมพี่น้องยอมไหม ยอมหรือไม่ยอม ไม่ยอมลุยแม่งเลยวันนี้ไหม ไอ้กำนันพาคนมาตายนี่เมื่อก่อนมันบอกว่า เพื่อนไอ้ไอ้จำลองหมาจำลองพาคนไปตาย เมื่อก่อนมันบอกว่าหมาจำลองพาคนไปตายเดี๋ยวนี้ไอ้กำนันสุเทพพาคนไปตายแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับและลุยแม่งวันนี้เลยดีไหมในวันนี้พี่น้องครับ ผมต้องขอขอบพระคุณนะครับไม่ว่าพี่อ้วนมาไล่ผมหรือเปล่าไม่รู้ ที่จริงนะผมต้องขอกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องว่ามีหลายผู้หลายคนวิทยากรวิทยากรหลายท่านในการที่จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการทำความชั่วของปปช.แต่ผมต้องขอเรียบเรียงในลักษณะที่เรียกว่าต้องแหวกแนวกันสักหน่อยเพื่อในการเก็บข้อมูลว่านี่คือการ โดยเฉพาะไอ้พวกไอ้เทพเทือกนั่นคือเกมการเมืองประเภทที่ว่าฆาตกรฟอกตัวเองให้เป็นพระเอก และไอ้พวกปปช.ริ้วล้อของอำมาตย์ชาติชั่วพวกนี้ก็เตรียมที่จะเงยอีดาบ ใส่ร้ายกล่าวหาคนอื่นลบล้างคนดีและพวกคนชั่วจะได้ครองเมืองกันเยอะๆใช่ไหมพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้จะยอมมันไหม ยอมหรือไม่ยอม ยอมมันไหม ไม่ยอมต้องสู้ต่อไปครับพ่อแม่พี่น้องพรุ่งนี้พบกันใหม่ผมสมศักดิ์จตุคามต้องขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องเป็นอย่างสูงนะครับขอบพระคุณมากนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับขอบพระคุณครับสวัสดี